โอเคครับ สวัสดีครับผมทีมนะครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับหน้าจอ Google แล้วนะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาสอนลงทะเบียนเอาเงิน 5,000 ของรัฐบาลมาใช้นะครับ อันนี้ผมมาสอนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ลงนะครับเพราะผมไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ แล้วก็ อายุคือ 18 ปีขึ้นนะครับ ที่จะลงทะเบียนได้ แล้วเขาจะตรวจสอบว่าเราจนหรือไม่จนนะครับ ระบบเห็นเขาว่าระบบตรวจสอบเองรัฐเขาบอกมาอย่างนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าระบบของรัฐมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนคนอื่นนะครับ ที่ไม่รู้ว่าลงทะเบียนยังไงนะครับ เดี๋ยวมาค้นหาใน YouTube ได้ อันดับแรกนะครับ เรามาพิมพ์ว่า เราไม่ทิ้งกันเข้า Google แล้วพิมพ์อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เว็บแรกเลยครับ www.เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ เนี่ยแล้วก็เข้าไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราตรงนี้เราไม่ต้องอ่านนี้ก็ได้ครับ มันเป็นอันนี้เป็นคุณสมบัติเฉยๆนะครับ ลงทะเบียนตั้งแต่ 28 นะครับ แล้วตอนนี้มันวันที่ 29 แล้วนะครับ สัญชาติไทยนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไป หรือเป็นแรงงานและอาชีพอิสระนะครับ ลูกจ้างชั่วคราว ไม่อยู่ในประกันสังคมนะครับ ผู้ที่รับผลกระทบโควิด หลักฐานคือเราต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลประกอบอาชีพอะไรพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องอ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ เรากดลงทะเบียนมาตรการชดเชยอะไรได้เลย โอเค เสร็จปุ๊บมันจะลิงก์มาหน้านี้ให้นะครับ ข้อความตกลงยินยอมปึ๊บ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 ประมาณนี้ก็คือ เนี่ยประมาณนี้นะครับ 18 ปี มันเป็นข้อมูลที่แบบว่า ใครที่จะได้นะครับ ก็คือ คนที่จนแล้วก็ได้ผลกระทบจริงๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตรวจสอบยังไงนะครับ เห็นคำว่ามันเป็นระบบออโต้เขาจะตรวจสอบเอง คือระบบตรวจเองนะครับ ไม่ใช่รัฐบาลมานั่งตรวจ นี่คือที่เขาพูดมานะ โอเคครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดตกลงและยอมรับตามเงื่อนไขติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วก็กดยืนยัน นะครับ แล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ ก็คือข้อมูลผู้ลงทะเบียนนะครับ ให้เรากรอกไปทั้งหมดเลยนะครับ อะไรที่ไม่ต้องกรอกก็คือเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ชื่อคือไม่ต้องระบุคำนำหน้านะครับ อย่างเช่นเราจะใส่ชื่อแล้วก็สมมติชื่อ ชาติชาย แล้วก็พิมพ์ชาติชายไปเลย ไม่ต้องมานายชาติชายนะครับอย่างนี้ไม่ต้อง นามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดผมแนะนำให้ใส่นะครับ อย่าไปติ๊กไม่ทราบอันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ คือใส่ไปนะครับ วันเดือนก็ ระบุหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักก็เลขหลังบัตรครับ เลขหลังบัตรที่มันจะเป็นตัวอักษร 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเลขอีกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เลือกรายได้ต่อเดือนนะครับ กดติ๊กเข้ามารายได้ต่อเดือนเราต้องเลือกนะครับ รายได้ต่อเดือน10ก็โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือนี้ครับ เอาเป็นโทรศัพท์เราก็ได้ หรือโทรศัพท์อีกเครื่องเราที่มีซิม เพราะว่าเขาจะต้องส่งรหัส OTP ยืนยันเข้าเครื่องนั้น เพื่อที่จะให้เรามากดยืนยันนั่นเอง กล่องหมายเลขโทรศัพท์นี่ครับเห็นไหมกล่องหมายเลขโทรศัพท์ก็เรียกในช่องหมายเลขโทรศัพท์อื่นๆมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์ดีๆนะครับ พอเราเลือกตรงมาเท่านี้นะครับ อีเมลนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไลน์ดีเขาจะเอาไว้เหมือนแบบเหมือนแจ้งเตือนเรามาเฉยๆนะครับ ก็เราเอาข้อความทาง SMS ก็ได้ หรือถ้าเราจะสะดวกใส่ไลน์ดีหรืออีเมลก็ใส่ได้นะครับ ช่องทางที่ท่านประสงค์รับเงินนะครับ ก็ พร้อมเพย์นะครับ หรือเอาเป็นบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ นี่ผ่านบัญชี อันนี้ผมจะสอนในกรณีที่เลือกผ่านบัญชีนะครับ เราก็เลือกธนาคารตรงนี้นะครับ ธนาคารอะไรก็เลือกไปนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีตรงนี้ โอเคนะ เสร็จปุ๊บก็บ้านเลขที่ที่อยู่ อันนี้แนะนำครับว่าต้องใส่ แต่ถ้าเราไม่รู้ตอกซอยถนนไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ รหัสไปรษณีย์นี้ใส่นะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านจำเป็นครับ เพราะเขาต้องเอาไป ตรวจสอบและยืนยันให้เราว่าเราจะได้รับ 5,000 หรือเปล่าแต่ตอนนี้ ลมมันแน่นอยู่ตรงหน้าอกเหมือนจะเลยแต่ก็ไม่เลยนะ นี่ครับ เมื่อเรากรอกอะไรเสร็จปุ๊บเรากดดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ <laughs> คือผมไม่ได้กรอกอะไรนะครับ คือประเด็นคือ มันจะมีอาชีพอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ มันนี่มันต้องระบุรายได้ก่อน สมมุติผมเอา 3,000 ถึง 5,000 นะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้ระบุอาชีพ อันนี้คือผมไม่ได้กรอกให้ดูนะครับ แต่กดดำเนินการต่อไปตรงนี้เลยนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ คือทุกอย่างมันต้องตรงกันนะครับ อะไรที่มันซ้ำกันอ่ะ มันต้องตรงกัน ถ้ามันไม่ตรงกัน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องกรอกให้ตรงกันทุกที่ อันที่มันเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้รหัสไปรษณีย์ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ที่เป็นรหัสไปรษณีย์เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันก็ต้องตรงกันเหมือนกัน คือมันต้องตรงกัน ถ้ามีอันใดอันหนึ่งที่เป็น ช่องเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันอ่ะ มันใช้ไม่ได้นะครับ เรากรอกให้เสร็จนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไป แล้วเรามันจะให้กรอกอะไรอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็คือจะส่ง OTP มา ซึ่ง OTP เนี่ย มันต้องรอครับ มันนานมาก มันต้องรอถึง 300 วิอ่ะ ถึงมันจะ ส่งได้อีกรอบนะครับ พอได้รับ OTP ก็กรอกไปนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกขึ้นมา ก็คือให้รอข้อความเขาจะตรวจสอบก่อนว่าเราเป็นคนจนที่ควรได้รับเงิน 5,000 จริงๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ที่ผมไม่ได้ทำให้ดูก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้รับเงินนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงหนึ่งก็คือการใส่ที่เราไม่เป็นบอทอ่ะ การระบุข้อความภาษาอังกฤษที่เราไม่ใช่บอทอะไรนั่นน่ะ พวก J D E F H อะไรพวกนั้นนะครับ ที่เราให้ระบุว่าคุณไม่ใช่บอทอะไรน่ะนะ มันจะยากตรงนี้ครับ คือถ้าเราใส่ถูก มันก็ยังเสือกกวนตีนให้เป็นผิด ก็คือมันจะเขียนว่า มันใช้ซ้ำ มันมีคนใช้แล้ว หรือหมดอายุแล้วเนี่ย ไอ้หมดอายุแล้ว หมดอายุแล้วเนี่ย เราให้เราใส่ใหม่ ให้เรากดรีไอ้รหัสพวกเนี้ย แล้วก็ใส่ใหม่ไป ใส่ใหม่ไป ใส่ใหม่ไป จนมันได้นะครับ จนมันขึ้นว่ารอ OTP พอใส่ OTP เสร็จก็คือรอตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบได้เดี๋ยวเขาก็ส่งมาทางข้อความทางเมล ทางเบอร์ ทาง ID Line ที่คุณได้ลงทะเบียนไปข้างต้นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ